กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูถีบแน่กูถีบแน่มึงจะโดนตีนถีบแตกเอาแน่ๆอ่ะ
ว้าว สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ หยุดยาวแบบนี้ชาร์จพลังกันมาเต็มแล้วใช่ไหม ไปพวกเราปล่อยพลังได้ ก็สวัสดีนะคะ พบกันใน JOE fit&fun วันนี้นะคะทำท่าเมื่อกี้นี่คือไม่พูดถึงไม่ได้แล้วคนนี้เจเจของเรานะคะ ว้าวว้าวไปโด่งดังเป็นพลุแตกถึงนู่นเลยอเมริกานะคะ ในวอลเลย์บอลโปรโปรวอลเลย์บอลลีกนะคะ โอ้โห ตอนนี้ต้องขอบอกเลยว่า พาทีมขึ้นเป็นอันดับ สี่ แล้วนะคะในสัปดาห์ที่ สิบสาม นี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ โมโจของเรานี่ต้องบอกเลยว่ารักแล้วก็ภูมิใจในเจเจมากๆเลยนะคะ วันนี้พี่โจจะมีคลิปการแข่งขันระหว่างทีมของเจเจเรานะคะ โมโจปะทะกับทีมโอรันโดนะคะ ก็เอาชนะไปแบบ สามต่อสอง เซตเลยนะ มันมากขอบอก ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะ ไฮไลท์มันๆ พากย์กันสดๆ ขอองเล็บขอบอกเลยว่า รู้จักแต่นุสลา นอกนั้นไม่รู้จักชื่อผู้เล่นเขาเลยค่ะ ดูยากอะแมตช์เนี้ยโปรวอลเลย์บอลเนี่ยนะคะ พี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ โฮยกโฮยกโฮยกไปพวกเราชุบโฮยกโฮยกโอ้เป็นมือเดียว เจเจนุสราต้อมคำของเราก็โชว์ skill เซตเทพฉ่ำๆเลยนะทุกคนดูจุย ใส่ลงไปนะคะ บอลวายบอลลูกนี้บอลหัวเสา ผู้บรรยายก็ชมแบบ speed บอล fast มาก very fast เลยนะดูนะ ดูนะชวิงยิงไป โอ้โห ตีตัวบล็อกมาบล็อกไม่ทันเลยเห็นไหม อ่าเสิร์ฟปั๊บโอ้โห บอลล้น อ่าแต่เจเจก็แก้ไปให้เพื่อนตีสามเมตรได้โหกระโดดดีใจกันใหญ่เลย มีแต่รอยยิ้มนะคะสำหรับทีมโมโจเมื่อเจเจเราไปถึง เน่สามเมตรไม่มีบล็อก บอลสามเมตรนี่ปกติก็บล็อกยากอยู่แล้ว ใส่ไปมุมตรงเก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ได้แต้มไปอีกแล้ว นี่เลยนะคะเดียวโก้ก็เอาชนะมานะ นี่เลย เขาตีมาปั๊บรับได้ โอ้โหพุ่งเซตดูลูกนี้โอ้เซตยาวไปมุมตรงฝั่งนู้น โอ้กึ๋นแบบสุดยอดอะ โดดเซตมาหัวสาวอ่าตีลงไปเน่งๆ สวยงามมากๆเลยนะคะไหวพริบปฏิภาณดีมากๆเลยนะคะสำหรับเจเจของเรานะ น้องนุสราต้อมคำโอ้ยไหลหลังนี่เรียกตรงไหนก็ได้อะ รับเองตีเองกันไปเลยครับโอ้โหยิ้มแย้มมากน่ารักอะ เป็นกำลังใจเน่ ก๊อปปี้ท่าเซตด้วยอุ้ยแบบสวยอะไรอย่างงี้ประทับใจอุ้ยจุยโอเวอร์นะคะลูกนี้ก็ฟ้องกันสิครับคือเขาเนี่ยต้องระแวดระวังภัยบอลจังหวะสองของเจเจอยู่แล้วอะนะด้วยกิตติศัพท์ของเห็นไหมพอบอลล้นมาเนี่ยเขาก็ต้องขึ้นอยู่แล้วแต่แอบใจร้อนไปนิดนึง เพราะนั้นลูกนี้ต้องคอยระวังนี่วิ่งโอ้โห วิ่งร้อยเมตรเหมือนกันเคาะยาวไปนะ ลูกนี้ในเซตที่หนึ่งนะคะโมโจก็เอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม นะก็เรียกได้ว่าสูสีทั้งสองทีม นี่เลยนะอย่างที่พี่โจบอกตั้งแต่ตอนแรกคือชนะเพราะว่าตัวเซตอะ หัวใจของทีมนะเจเจเรานั่นเองอุ๊ยขุดบอลด้วยเพื่อนต่อบอลฟรีมาหัวเสาเคาะหลังบล็อกโอ้โห บอลหลังบล็อกนี่นะมัน เป็นอะไรที่พูดยากถ้าให้เธอแก้คือมันก็แก้ยากนะ เนขุดเป็นยังไง ครบเครื่องเลยนะคะสำหรับเจเจเราเห็นไหม หยอดไปหลังบล็อก นี่บอลปุ๊บยกบีหลังไปเน่งเน่ง เพื่อนก็ตีจะจะลูกจะลูกเร็วจะลูกหวานหวานนี่หวานหวานไปยกไปเห็นไหมบล็อกกลางเขาตามมาบล็อกบีหลังไม่ไม่เต็มก็เหลือสองมือครึ่ง <laughs> ตัวเซตนี้ถ้าหลอกเหลือมือเดียวหรือไม่มีมือบล็อกเลยนี่โอ้เพื่อนตีหวานมากอ่ะพอโดดลอยขึ้นไปแบบโอ้ตัวบล็อกเขาหลงไปตามตัวเซตเราแล้วอะไรเงี้ย อยากตีอะอยากตีอะ <laughs> เนื่องจากเคยเป็นตัวตีมาก่อนด้วย ทั้งเซตทั้งตบนะคะโจเนี่ยโอ้โหลูกนี้สวยมาก เจเจนี่บอลสูตรของเรานะก็ไปถึงอเมริกาแล้วเป็นตัวเซตที่แบบว่าโอ้โหลูกนี้ จิ้มสวยมาก ถ้าวิ่งไปหน้าเนี่ยส่วนใหญ่น้องนุชเนี่ยนะคะจะยกหลัง อะไรเงี้ยจับยากจับยากบอกได้เลยนะคะคือผู้ผู้บรรยายนี่ก็นุสรานุสราต้มคำอย่างเดียวเลยนะคะทุกเกมทุกแมตช์นี่ก็คือ สุดยอดจริงๆอ่ะนะ คือไหวพริบปฏิภาณนะคะอ่านบอลเนี่ยนะ เนี่ยหลอกบล็อกขึ้นไม่ทันเลยอ่ะบล็อกเหลือตัวเดียวตลอดเลยอ่ะเท่าที่พี่โจดูอ่ะนะ สุดยอดจริงๆอ่ะเนี่ยสามเมตรมาแม่มีบล็อก เนี่ยวิ่งไปเก็บบอลมาแกบอลได้ไหมอ่ะบอลฟรีกลับมาน้องนุชเล่นอาริโบเขายกไปหัวเสาเคาะแก้เขาเก็บได้ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกนี้น้องมุดจะจ่ายอะไรเอาจะไปเลยลูกนี้สิครับ ในที่สุดเป็นยังไงผมบอกแล้วว่าแพ้ชนะกันที่ตัวเซต ก็หนึ่งหนึ่งนะคะเราก็ได้แต่แต่เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่ามีคนบาดเจ็บหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเห็นสายตาน้องนุชเป็นห่วง น่ารักอ่ะ คนไทยนะคะอันนี้ยก ชืบโอ้โห ยิงให้เพื่อนด้วย คือบอลไปที่ไหนก็แล้วแต่ คือเพื่อนขึ้นเถอะ เจเจเรายิงได้อะบอลไม่เข้านะ แต่ยิงบอลเออะอะเพราะว่าในหางตาเหลือบไปเห็นแล้วเนี่ยเราเคยเล่น <laughs> หางตาเหลือบไปเห็นแล้วว่าเพื่อนขึ้นอ่ะ ขอให้เพื่อนขึ้นอ่ะ อย่ามาหลอก เพราะฉะนั้นพอไม่หลอกเขาก็จับเราไม่ได้นะ บิดตัวเซตให้เข้าเลยอ่ะ บอลไม่เข้าไม่เป็นไร ขอให้เก็บขึ้นเนี่ยเจเจเราทำได้ทุกอย่าง สุดยอดมากจริงๆนะคะ แมตช์แมตช์นี้นะ บอกได้เลยใครไม่ดูถือว่า ผิด <laughs> เสียใจแน่นอน เนี่ยนานๆพี่โจจะมาดูนะ เพราะไม่มีถ่ายทอดอ่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณตะวันชมศรีนะคะ เตวัน T E W A N อะอะไรไม่รู้ขอบคุณมากนะคะอ๋อนี่บีบอะไร <laughs> ไม่ใช่ ส่งซิกกันนะ บีบกันเนี่ยให้ซิกไปด้วยมาบอลบีอ่าบอลปั๊บ ยกคายหัวเสาตีไปเน่งเน่งนี่เลย คือเนี่ยเกมมันสูสีสูสีกันน่ะนะนะออร์แลนโดเนี่ย แต่ว่าคือบางครั้งพี่โจก็มองว่าเขาจับบล็อกเราไม่ได้เลยนะ ดูดีๆดิ คือน้องนุชนุสลาเนี่ย หลอกจนเหลือแบบเนี่ย เนี่ยบล็อกมาไม่ทันเพื่อนก็ตีง่าย คืออ่านอ่านเกมของคู่ต่อสู้ น้องนุชเนี่ยมีตาข้างอะ <laughs> แซวแซวเห็นไหมเห็นไหมตัวกลางบล็อกไม่ทันอีกแล้วเห็นปะสูงก็ก็ไม่ได้เรื่องอ่ะ ก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าตามไปช่วยเพื่อนบล็อกไม่ได้ก็จะเหลือสองมือครึ่งบอกแล้ว สุดยอดมากจริงๆเลยนะคะ และทีมโมโชเนี่ยโมโชเนี่ยก็มีแต่รอยยิ้มนะ คนไทยไปที่ไหนก็ยิ้มกว้างที่นั่นนะอ่าตอนนี้สองต่อสองเซตแล้วบอกแล้วว่าสูสีนะก็นี่ไงโอ้โห สวยๆเลยนะคะ ยกบอลไปหน้าตีมากๆ ดูนะบอลปั๊บ เห็นนะ เนี่ยบล็อกกลางหรือว่าบล็อกกลางเขาไม่ไล่ก็ไม่รู้ เพราะเขาจับน้องนุชอยู่นะคะ เล่นบอลจังหวะสองอะไรแบบนี้นะอ่าบีหลังไปสวยๆ ต้องบอกเลยว่าสูสีกันยันเซตห้าเซตห้านี่คือแบบว่าโอ้โหแบบ ถ้าใครดูแบบทุกเม็ดนี่ดูถ่ายทอดนี่โอ้โหต้องลุ้นแย่เลยอ่ะเนี่ยดูดิแต้มสิบห้าสิบห้าแล้วมันแบบเนี่ยวัดกันเลยนะ เพื่อนก็มีกำลังใจคือเขาไม่เขาไม่ปล่อยนุสราแน่นอนเห็นไหมตัวกลางพี่โจดูแล้วตั้งแต่เซตแรกจนถึงเซตที่ห้า สิบหกเท่ากัน ตัวกลางเขาไม่ไล่เลยเห็นปะหลงด้วย ดูเขาหลงทางด้วยเป็นไงสุดยอด โอ้โหเจเจนี่สุดยอดจริงๆดึงอยู่อ่ะจังหวะเซตบอลมันแบบดึงเอาตัวบล็อกไว้อยู่อ่ะนี่แหละคือตัวเซตและเขาก็แก้บอลไม่ได้บ้าบอแต้มเราก็ตามขึ้นมาเป็นสิบเจ็ดต่อสิบหกแล้วอ้าวคางเจเจเป็นไร กระแทกคางใครไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่า หรือสิเอาไม่ใช่ หัวเสายกไปเขาเก็บได้ยังไงต่อเขาเก็บบอลแล้วฟรีมาเราไหมเคาะฟรีมาแล้วเราเก็บและยกไปใส่อีกลูกหนึ่งสิครับเป็นยังไง จบเซตที่ห้าไปด้วยสกอร์ สิบแปดต่อสิบหก นะคะโมโจก็เอาชนะออร์แลนโดไปได้ สามต่อสอง เซตนะคะด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า และ สิบแปด สิบหก ว้าว สวยมากๆเลยนะคะสะใจไปเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนแหมดูแล้วใจมันขึ้นใจมันขึ้นส่งกำลังใจนะคะเมนเชียร์เจเจของเราแล้วก็นักกีฬาทุกคนที่ยังเล่นลีกอยู่นะคะแป้นนงแป้นน้อยนะคะก็ส่งกำลังใจเชียร์ได้ข้างล่างนี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีอัปเดตนะคะผลการแข่งขันของทั้งเจเจทั้งของแป้นน้อยก็เดี๋ยวพี่โจจะหามาฝากนะทุกคนและ กดติดตามไหมยัง ขอบคุณนะคะทุกไลค์ทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามที่ส่งกำลังใจนะคะขอบคุณ Super Thanks ด้วยนะคะสนับสนุนพี่โจมาค่ะไทยแลนด์ปูนปูน ของแท้แท้ว่าของแท้ ของแท้ของแท้